มื้อนี้ก็อากาศหนาวครับพี่น้องนะครับ มาหยอดน้ำกรดครับนะครับ ยางก้อนถ้วยนะครับ ราคาบ้านพี่น้องโลจักบาทครับนะครับ ครับ เพราะว่าราคายางพาราแต่ละพื้นที่เอ่อบ่บ่เท่ากันนะครับ ครับ อากาศหนาวนะครับ น้ำยางก็มันบ่ค่อยปานใดนะนะครับ เพราะว่า เอ่อจั่งใดวะนะครับ จะนะครับห่างหายจากการเอ่อกรีดยางนะครับบ่บ่บ่ได้เฮ็ดเวลาคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คือสมัยแต่ก่อนนะครับเพราะว่าจักสิว่าแนวใดนะครับเพราะว่าผมก็บ่ค่อยมีเวลาคือสมัยก่อนแล้วก็ก็ก็แต่ว่าก็สิว่าบ่มีเวลาเลยก็บ่แม่นนะครับ มีอยู่แต่ว่าบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปนะในไอ้อ่า YouTube นะครับนะครับ เพราะว่าอ่า YouTube สมัยนี้มันก็อ่าผู้ติดตามเนี่ยมันน้อยนะบ่คือสมัยก่อนนะครับ ยอดวิวอะบ่ค่อยดีนะก็เลยบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดนะครับยางก็นะครับเนี่ยก็บ่หลายปานใดนะครับเนี่ยนะครับอืมครับยางบ่หลายนะ สองสามเมตรเองนะครับ
มื้อนี้ก็มาหยอดยางครับพี่น้องนะครับ
ครับ
ครับ
ครับก็เดี๋ยวก็สิมีคลิปนะครับเอ่อออกมาเรื่อยๆนะให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับนะแต่ก็อาจจะมีสาระบ้างบ่มีสาระบ้างนะครับก็เป็นเรื่องธรรมธรรมดานะครับของครีเอเตอร์นะครับยางก็ต้นใหญ่ก็ออกดีต้นน้อยก็ออกน้อยก็คือว่าธรรมดานะครับ เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ ครับนี่ก็เป็นยางนะครับพี่น้องก็ออกบ่หลายปานใดนะครับนะบ่เพราะว่ามันฝนก็ตกนะแต่ว่าคือออกบ่ค่อยหลายปานใดนะครับเนี่ยต้นใหญ่ก็ออกหลายก็ธรรมดา <laughs> นะครับนะเนี่ยกำลังหยาดอยู่นะครับตอนนี้ก็สิบเอ็ดกว่าๆก็ยังหยอดอยู่ยังหยาดนะครับ ครับ ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับยางพารานะครับโดนเติบนะครับ ก็เลยมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะบ่มีสาระอิหยังนะครับก็ถ่ายเล่นๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ฮะน้ำยาง ครับ อากาศหนาวก็ ยางก็บ่ค่อยออกปานใดนะครับอย่าว่าอากาศหนาวยางออกนะครับบ่แม่นนะครับ นะฮะ อันนี้บ่แม่นความจริงนะครับ นะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศครับสวนสวนยางก็รกครับพี่น้อง นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ นะครับ เจอกันใหม่ครับ